สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่นกค้างคืนนะคะ ก็อันนี้เป็นทางด้านหน้านะคะ ที่ตะกี้ขับเข้ามานะคะ พอเรา พอเราเข้ามาปุ๊บนะคะ ทางมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าสมมติคนที่เข้ามาแล้วอะค่ะ ทางซ้ายมือมันก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูลานจอดรถกันนะว่าประมาณไหน ก็จะผ่านน้องๆ มี
เอาขึ้นมา
เมียแคทนะคะ
ขึ้นมา
กับน้องลิง อันนี้พอดีเรามาเช็คอินตั้งแต่บ่ายสองนะคะ แล้วก็เหมือนฝนมันตกเนอะก็เลยยังลงไปเล่นน้ำกับพายเรือคายักไม่ได้นะคะ นี่ก็มารีวิวที่พักให้ดูเนาะ ก็ตรงนี้เป็นพื้นที่จอดรถนะคะ จอดได้ประมาณแปดคันอยู่นะคะ เพราะว่าที่พักของเขาจะมีแค่อยู่ประมาณสักหกหลังเนอะตอนนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นนกลันลานะคะ น่าจะเป็นที่พักใหญ่นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ มีรถเข้ามาจากทางนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ แล้วก็ทาง เอ่อ ทางซ้ายมือจะเป็นเหมือนกับ อันนี้เป็นพื้นที่บริเวณตอนเช้าเอาไว้กิน breakfast นะคะ แล้วก็ไว้เช็คอินด้วยนะคะ ห้องตรงนั้นจะเป็นห้องนกเขาแมวเนอะ เป็น เอ่อ ด้านบนนะคะ ห้องน่าจะเป็นห้องริมน้ำนะคะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะคะ อันนี้เป็นคาเฟ่เนาะ เดี๋ยวพาไปดูคาเฟ่กันแป๊บหนึ่ง ก็จะเห็นว่าตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ แต่ว่า เอ่อ เดี๋ยวยังไงถ้าหยุดแล้วอะค่ะ เราสามารถที่จะ เอ่อ พายเรือคายักจากตรงนี้นะคะ แล้วก็น่าจะไปตรงไหนเดี๋ยวต้องถามเจ้าหน้าที่ดูอีกทีหนึ่งเนาะ ก็พายเรือเล่นกันได้นะคะ แล้วก็ตรงนั้นเป็นคาเฟ่เนาะ ในคาเฟ่จะมีนกแก้วมาคออยู่ตัวหนึ่งนะคะ ก็ค่อนข้างจะแอบน่ารักปนน่ากลัวนิดนึง ก็คาเฟ่ก็ประมาณนี้นะคะ มีกาแฟมีขนมให้สั่งกันนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติจะกินขนมอะค่ะ ก็แนะนำให้กินตรงนี้หรือว่าจะเป็น เอ่อ พื้นที่หน้าห้องของเราก็ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนที่นี่เขาไม่ให้กินพวกขนมหรือว่าข้าวอะค่ะ ภายในห้องก็ต้องออกมากินข้างนอกอะค่ะ หรือว่าตรงระเบียงหน้าห้องของเรา โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันดีกว่านะคะ วันนี้เราจองมาเป็นแบบ เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นนกเข้ารังนะคะ ก็น่าจะเป็นราคาต่ำสุดของที่นี่นะคะ โอเค <coughs> นี่ค่ะ นี่มีนกร้องเพลงด้วยนะคะ เป็นเข้าไปข้างในอีกนะ อันนี้ก็มาพักกันสองคนนะคะ กับแม่ พอมาถึงนะคะ ก็ข้างนอกก็จะเป็นระเบียงเนาะ เราก็เอาพวกของกินอะไรมาตั้งไว้ก่อนก็ได้นะ แต่จะมีมดนิดนึงอาจจะต้องระวังนะคะ แล้วก็นี่เป็นห้อง ใช่เป็นมดตัวใหญ่ด้วยนะ นี่เป็นห้องนะคะ นกเข้ารัง ไปดูข้างใน ได้เลย หลังจากหยิบทิชชู่เปียกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ เอ่อ ที่นี่เขามีให้ เอ่อ รองเท้าแตะใส่เดินในห้องด้วยนะคะ นี่ไม่ได้เตรียมมาเองเนาะ ก็อันนี้เป็นการตกแต่งเนาะ แล้วก็ในห้องจะมีไฟแค่สองดวงนะคะ เผื่อใครสงสัยว่าจะนอนยังไง ข้างบนไม่มีไฟ ก็มีไฟแค่ตรงนี้เนาะ เป็นโคมไฟตรงหัวเตียง แล้วก็มีโคมไฟที่ เอ่อ ตรงโต๊ะเครื่องแป้งอะนะคะ ก็ดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างเนอะ อันนี้มี เอ่อ กยสิบห้านะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่เนาะ มีแก้วสองใบ ไฟฉาย แล้วก็น้ำดื่ม มีกาต้มน้ำร้อนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ใส่รองเท้าแตะ ตะกี้นี้นะคะ เนาะ อันนี้ก็โต๊ะเครื่องแป้งธรรมดานะคะ เตียงเป็น king size นะ อันนั้นหมอนแอบเอามาจากตรงโซฟาตรงนั้นนะคะ ก็มีปลั๊กให้เยอะอยู่ค่ะ มีหลายจุดเหมือนกันนะคะ มีตรงนี้ด้วยเนาะ ตรงนี้เป็นไฟหรือเปล่า จริงๆอาจจะมีไฟตรงนี้อีก แต่ว่าเขาไม่ได้ติดเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็ที่ดีคือมี hair dryer ค่ะ มีไดร์เป่าผมให้เราด้วยนะคะ ดีงามมาก ก็มีผ้าเช็ดตัวสองผืน เป็นผ้าผืนเล็กกับผ้าผืนใหญ่นะคะ อ๋อ ลืมบอก มีแอร์ด้วยนะ ทีนี้ไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำเนี่ย พอดีมันไม่ได้อยู่ใน อุ๊ย มันยากมากเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ สมมุติเรามาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะ แนะนำว่าให้ปิดประตูให้เรียบร้อย เพราะว่ามันอาจจะมียุงนะคะ ตอนกลางคืน มีรองเท้าแตะให้เช่นเดียวกัน จะบอกว่าห้องน้ำนะคะ มันสะอาดมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ้า โอเค เปิดไฟก่อนนะ ก็เปิดเข้าไป ทีนี้ห้องน้ำเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะ มี ให้ดูที่พื้นห้องนะคะ เขาทำพื้นดีนะ เข้ามานะคะ จะเจออ่างล้างหน้า เอ๊ะค่ะ แล้วก็ เจอเราเนี่ยแหละ <laughs> ค่ะ ทีนี้ตอนปิด ประตูนะคะ ก็สามารถขัด แบบนี้ได้เลยเนาะ แต่ก็จะแอบเห็นข้างนอกนิดๆหน่อยๆนะ วับๆแวมๆนะคะ ก็จะดูเซ็กซี่นิดนึง <laughs> ล้อเล่นนะคะ โอเค อันนี้อ่างเนาะ แล้วก็ เขามีอันนี้น่าจะเป็นเอาไว้ถ้วยเวลาแปรงฟันนะคะ ก็มีเล็กๆน้อยๆให้เนอะ มีแบบพวกผ้าคลุม อาบน้ำ แปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ ตกแต่งให้นิดหนึ่ง มีถังขยะให้ แล้วก็ที่สำคัญห้องน้ำสะอาดมากนะคะ ก็มีโถเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำ เป็นห้องอาบน้ำค่ะ สุดยอดมากๆชอบนะ ทำดีมาก ทำสะอาด แล้วก็แอบเห็นข้างนอก <laughs> นิดนึงเนาะ แอบดูแอบดู แล้วก็ข้างนอกก็ไม่มีอะไรค่ะ เป็นเขาเป็นแบบกั้นให้เราเฉยๆเนาะ รู้สึกว่าอันนี้จะเปิดได้หรือเปล่านะ อ๋อ เขาล็อกเอาไว้ โอเค ได้ค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ นี่ก็ <coughs> ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ สำหรับการรีวิวห้อง เอ่อ นกเข้ารังนะคะ ของที่นี่ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามีโอกาสก็อาจจะมารีวิวห้องอื่นๆเนาะ ถ้าเรามีโอกาสในอนาคตที่มาพักที่ห้องอื่นนะคะ ก็ขอจบการรีวิวที่ห้องน้ำนี้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ